ครับถ้ายังลูกๆคนไหนเนี่ย รู้ตัวเองแต่วันนี้แล้วว่าเราอยากเป็นอะไร เราก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าเราเองเนี่ยจะเป็นอะไรในอนาคตเราก็จะเดินไปได้เร็วกว่าคนอื่นนะ นะเพราะฉะนั้นพ่อฝากไว้ก่อนอย่างนี้ก่อนเลยว่าตอนนี้นะ ถ้าเราอยากจะ โตไปเป็นอะไร เราต้องค้นหาความฝันของเราก่อน ว่าเราฝันอยากเป็นอะไร แล้วเราเอาความฝันเรามาตั้งเป็นเป้าหมาย นะครับเพื่อเราจะเดินไปหาเป้าหมายเพราะฉะนั้น เด็กๆทุกคนต้องมีเป้าหมายเพราะเป้าหมายมีไว้พุ่งชน อ่าครับขอโทษครับเด็กๆทุกคนต้องมี เป้าหมายเพราะเป้าหมายมีไว้ ทุกคนต้องมี เป้า เป้าหมายมีไว้
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณ ท่าน คุณพ่อกำพลสวัสดี นะครับนามสกุลนะครับสวัสดีนี่ไม่ใช่ว่านามสกุลของคุณพ่อนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเรานักเรียนระดับป หก ซึ่ง ต้องคิดแล้วตอนนี้ว่าเราจะวางเป้าหมายอย่างไร ให้กับตัวเรานะครับ เดี๋ยวเราคุยกันต่อนะครับในช่วงโอกาสนี้ขอเชิญผู้ช่วยผู้อำนวยการ นะครับให้มอบของที่ระลึก และเชิญคุณแม่ด้วยคุณแม่คุณแม่มาร่วมถ่ายรูปด้วย นะครับเชิญคุณพ่อนั่งครับ ผู้ปกครอง ของลูกๆเองเป็นเพื่อนของเราเห็นไหมครับ
สวัสดีครับโอเคครับผมกลับมาถึงบ้านแล้วซึ่งหลังจากที่วันนี้พ่อผมได้ไปเป็นวิทยากร ก็ผู้ช่วยได้ให้ของขวัญ พ่อผมมา ซึ่งใช่ครับผมผมจะมาแกะของขวัญกันนะอ๋อ ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะผมก็จะมาเซอร์ไพรส์นะตอนนี้เลย อย่างอย่างใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆเราเป็นคนปราณีตนะ เดี๋ยวแกะเสร็จแล้วมาดูกันครับ ผมได้ออกมาเป็น มันเขียนว่า ใบป่าหน้ากล่องประจูกระดาษ คำตอบโอเน็ตป หก
What is it?
อะไรอ่ะ
It is a bag.
ถุง ถุงตาสินทรปะเนี่ยเซนต์ปีเตอร์ไอ้เฮ้ได้ถุงของโรงเรียน
กระเป๋า
กระเป๋าอ่ะ
เดี๋ยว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 เบาๆค่ะลูก
กระเป๋าของ <laughs> นี่กระเป๋าของตาสินทรเซนต์ปีเตอร์ เฮ้เฮ้ นี่ เย่ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ เอ่อ บ๊ายบายครับ กดแชร์ด้วยนะ